สวัสดีค่ะ ต้อนรับนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะเสียภาษีทุกท่านค่ะ ทั้งเสียภาษีภงด เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับการเลื่อนระยะเวลานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมอสเองนะคะก็อยู่กับท่านสรรพากรพื้นที่กาฬสินธุ์ค่ะ ท่านเทวีสิงห์พรหมมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมอส
ค่ะหัวหน้าขาก็คือมีข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการจะเสียภาษีทุกท่านใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีการเลื่อนเวลาออกไปใช่ไหมคะหัวหน้า
ก็ขออนุญาตนำเรียนนะคะสำหรับผู้เสียภาษีแล้วก็ประชาชนผู้มีรายได้ทั่วไปนะคะสำหรับมาตรการการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็มาตรการอื่นๆก็แล้วแต่นะคะซึ่งช่วงนี้กรมสรรพากรได้ออกมาตรการเพื่อสอดรับในในเรื่องของการแพร่ระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะซึ่งมาตรการนี้ก็จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิประโยชน์เนี่ยจะมีอยู่สามกลุ่มนะคะโดยการขยายเวลาการยื่นแบบแสดงรายการ ซึ่งแบบแสดงรายการเนี่ยก็จะมีอยู่สามกลุ่มนะคะที่ได้รับสิทธินั้นก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งในช่วงนี้ก็อยู่ในห้วงระยะเวลาของการยื่นแบบแสดงรายการภาษีประจำปีนะคะซึ่งเราเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งช่วงนี้เราจะขยายเวลาการยื่นแบบแสดงรายการไปนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยผู้มีรายได้ประชาชนทั่วไปหรือผู้มีรายได้ จะต้องยื่นแบบแสดงรายการเมื่อสิ้นปีก็คือมีรายได้ทั่วไปผู้มีรายได้ทั่วไปจะยื่นแบบแสดงรายการเขาเรียกว่าแบบภงด เก้าสิบนะคะสำหรับผู้มีรายได้ประจำอย่างพวกเราๆนะคะเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยเขาจะยื่นแบบแสดงรายการโดยใช้แบบแสดงรายการภงด เก้าสิบเอ็ด จะแยกกันนะคะระหว่างผู้มีเงินเดือนประจำกับผู้มีรายได้ผู้ประกอบการที่มีรายได้ขายของทั่วไป แต่อันนี้ก็คืออยู่ในรูปของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อนนะคะโดยปกติแล้วก็คือเวลาการยื่นแบบแสดงรายการถ้ายื่นแบบด้วยกระดาษจะเราจะต้องยื่นภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของปีถัดไป อของปีภาษีหกสามเนี่ยเราต้องยื่นภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ถ้าคุณยื่นทางอินเทอร์เน็ตนะคะถ้าท่านถ้าท่านยื่นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะขยายเวลาให้ไปอีกแปดวันนะคะสมมติว่าถ้ายื่นกระดาษสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแต่ถ้าคุณยื่นอินเทอร์เน็ตเดิมนะคะก็จะยื่นได้ภายในวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่เนื่องจากมาตรการนี้อย่างที่บอกนะคะอยู่ในช่วงระยะเวลาของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะเราก็เลยขยายเวลาให้ไปอีกนะคะถ้าท่านยื่นทางอินเทอร์เน็ตนะคะท่านจะสามารถยื่นแบบ แสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ภายในสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยาวเลยนะคะยาวเลยอันนี้ก็คือในรูปของมาตรการของกรมสรรพากรเนี่ยอยากจะให้สอดรับกับในเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยคือหยุดเชื้อเพื่อชาติยื่นแบบแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้จะสอดรับด้วยนะคะสำหรับสรรพากรนะคะก็จะมีในเรื่องของการรูปแบบการยื่นแบบแสดงรายการอินเทอร์เน็ตนะคะมีมาตรการเพื่อสนับสนุนตัวนี้แหละนะคะเราก็ สนับสนุนให้ผู้ประกอบการนะคะหรือว่าผู้เสียภาษีทั่วไปยื่นแบบแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะอันนี้ในกลุ่มของผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ
นั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ และก็กลุ่มผู้ที่มีรายได้ทั่วไปก็คือเป็นภงดเก้าสิบกับ เก้าสิบเอ็ด ค่ะหัวหน้าค่ะขอถามเพิ่มอีกนิดเดียวค่ะสำหรับผู้ที่จะยื่นแบบนะคะ สามารถยื่นได้ช่องทางไหนบ้างเพราะบางทีก็กลัวโควิดไม่อยากจะเดินทางไปค่ะหัวหน้า
ดีเลยค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะเพราะว่าช่องทางในการยื่นแบบแสดงรายการของทางสรรพากรนะคะที่กำหนดไว้ก็คือก็จะมีอยู่สองช่องทางนะคะหนึ่งก็คือช่องทางยื่นด้วยกระดาษอันนี้เป็นช่องทางที่เราทำมาตั้งแต่เดิมๆมานะคะก็คือมีแบบแสดงรายการมาชุดหนึ่งก็คือแบบภงดเก้าสิบแบบภงดเก้าสิบเอ็ดก็ walk in ไปที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขายื่นแบบนะคะอันนี้ก็คือก็จะมีการปฏิสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ถูกไหมคะอันนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่เว้นช่วงเราไม่รักษาสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ถูกไหมคะแต่อีกช่องทางหนึ่งก็คือตัวนี้ที่สรรพากรรณรงค์เพื่อให้ใช้ช่องทางนี้ก็คือช่องทางการยื่นแบบแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่า work from home คุณอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะเพียงแค่คลิกเข้าไป ในเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช คลิกเข้าไปเลยนะคะว่ายื่นแบบไหนยื่นแบบ เก้าสิบ หรือยื่นแบบ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งในช่องทางนี้สามารถที่จะเลือกช่องทางการชำระภาษีได้เลยว่าคุณจะผ่านบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าช่องทาง พี เอส Post ประมาณนี้นะคะช่องทางการชำระภาษีก็จะมีหลายช่องทางเหมือนกันนะคะแต่ว่าช่องทางการยื่นแบบตอนนี้ก็ขอนำเรียนให้ทราบย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าสรรพากรรณรงค์และก็เน้นให้ยื่นแบบแสดงรายการทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะแล้วคุณถึงจะได้สิทธิ์ขยายเวลาการยื่นแบบนะคะถ้ายื่นแบบทางกระดาษไม่ได้รับสิทธิ์แต่ถ้าสมมุติว่าถ้ายื่นแบบแสดงรายการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้รับสิทธิ์ขยายเวลาการยื่นแบบถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เชิญชวนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ อย่างยุคอย่างเราๆนี้แหละค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณยื่นแบบทางออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะได้ยื่นไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่ถ้า walk in เข้ามาเพื่อยื่น paper เนี่ยคือจะได้แค่เดือนมีนาคมนะคะ ฉะนั้นอย่าหาข้ออ้างนะคะ เพราะว่าเรามีออนไลน์บริการคุณแล้วค่ะ หัวหน้าค่ะกลุ่มที่สองล่ะคะ เป็นกลุ่มไหนบ้างคะหัวหน้าคะ
สำหรับกลุ่มที่สองเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มที่นำส่งภาษีเงินได้หักในที่จ่าย ต้องนำเรียนก่อนนะคะว่าโดยปกติแล้วบริษัทร้านค้าทั่วไปเนาะเวลาหักเงินเดือนลูกจ้างหรือใดก็แล้วแต่เขาจะต้องนำส่งสมมติว่าของเดือนมกราคมเขาจะต้องนำส่งภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไปอันนี้เขาเรียกว่านำส่งด้วยแบบ paper ต้องย้ำก่อนอีกนิดนึง paper ไม่ได้ขยายเวลานะคะแต่ถ้าสมมติว่าถ้าคุณยื่นแบบทางแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตก็คือผู้ประกอบการหรือว่า นายจ้างที่หักภาษีที่จ่ายนำส่งด้วยแบบภงดหนึ่ง ภงดสาม ภงดห้าสามนะคะแล้วก็ภงดห้าสี่นะคะปกติจะต้องนำส่งกรมสรรพากรเนี่ยภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไป แต่ถ้าคุณยื่นแบบแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตนะคะโดยปกติคุณจะต้องขยายเวลาไปอีกแปดวันก็คือพูดง่ายๆยื่นภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไป แต่ถ้าเป็นช่วงระยะเวลานี้นะคะกรมสรรพากรก็ขยายเวลาให้ถึงสิ้นเดือนของเดือนที่ยื่นแบบ ยกตัวอย่างเช่นสำหรับภาษีที่คุณที่ทางผู้ประกอบการหักลูกจ้างไว้เนี่ยหักภาษีในที่จ่ายของเดือนมกราคมนะคะถ้ายื่นทางอินเทอร์เน็ตคุณสามารถยื่นแบบแสดงการโดยใช้แบบภงดหนึ่ง สอง สาม ห้า สามนะคะโดยยื่นแบบแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตภายในสิ้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะภายในสิ้นเดือนพูดง่ายๆคือแทนที่จะภายในวันที่สิบห้าก็ขยายไปอีกวันที่ถึงสิ้นเดือนของเดือนแต่ระยะเวลาที่เราขยายเนี่ยนะคะเราก็จะก็ขยายเป็นแค่ช่วง คือแบบแสดงรายการแบบรายการที่ต้องยื่นภายในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือภาษีที่เราหักไว้ในเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่ขยายที่ขยายนี้ก็คือเฉพาะแบบแสดงรายการที่ยื่นทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะอันนี้คือกลุ่มที่สองนะคะกลุ่มผู้มีหน้าที่หักภาษีในจ่ายนำส่งค่ะ
ก็จำไว้นะคะสำหรับที่จะยื่นได้ก็คือในช่วงจนถึงเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะและก็ยื่น สำหรับคนที่ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นใช่ไหมคะหัวหน้าค่ะก็อันนี้สำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกอบการนะคะไปกันที่กลุ่มที่สามค่ะกลุ่มที่สามค่ะหัวหน้าคะ
สำหรับกลุ่มที่สามนี่นะคะอย่างที่เราเราก็รู้อยู่กันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม จะตกทอดถึงผู้บริโภคขั้นสุดท้ายก็คือพวกเราเรานี่แหละนะคะแต่ว่าผู้ประกอบการเขาเป็นตัวกลางนำส่งให้แก่รัฐแค่นั้นเองนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยโดยปกติแล้วก็คือผู้ประกอบการเขาเรียกเก็บภาษีเขาเรียกว่าเรียกเก็บภาษีซื้อไปแล้วเนาะเขาจะไปเคลมแล้วก็เวลาขายขายลบซื้อเนี่ยส่วนต่างเขาจะนำส่งแก่กรมสรรพากรโดยปกติถ้ายื่นแบบเขาจะยื่นด้วยแบบภพสามสิบนะคะเขาเรียกแบบภพสามสิบถ้ายื่นด้วยกระดาษปกติก็จะยื่นภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าถ้ายื่นโดยทางอินเทอร์เน็ตเราก็ขยายเวลาให้ไปอีกแปดวันก็สิบห้าบวกแปดก็โดยปกติก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสามแต่ถ้าวันที่ยี่สิบสามตรงกับเสาร์อาทิตย์นะคะเราก็เลื่อนให้อีกเป็นวันทำการแรกเป็นวันสิ้นสุดของการยื่นแบบนะคะ แต่ถ้าในช่วงของมาตรการนี้แทนที่ยื่นอินเทอร์เน็ตจะยื่นภายในวันที่สิบจะภายในวันที่ยี่สิบสามแต่อันนี้ไม่ใช่เราก็จะยื่นไปให้อีกถึงวันสิ้นเดือนของเดือนนั้นของเดือนนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นสำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ประกอบการต้องยื่นแบบแสดงรายการของเดือนมกราคม โดยปกติแล้วยื่นทางอินเทอร์เน็ตจะยื่นภายในวันที่ยี่สิบสามของเดือนนี้ถูกไหมคะเอ่อยี่สิบสามของเดือนกุมภา
มกราคมกุมภา
กุมภาค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าแบบภาษีใดต้องยื่นภายในวันที่สิบห้าภายในวันที่ยี่สิบสามของเดือนถัดไปค่ะแต่แทนที่จะยื่นภายในยี่สิบสามของเดือนกุมภาเราก็จะเลื่อนให้อีกไปถึงวันที่ยี่สิบแปดของเดือนกุมภานะแต่แทนที่จะเป็นยี่สิบสาม ของเดือนมกราคมนะภาษีของเดือนมกราคมถ้ายื่นอินเทอร์เน็ตจะยื่นภายในวันที่ยี่สิบสามกุมภาแต่ถ้าในช่วงนี้ไม่เอาค่ะเราขยายไปให้อีกให้ยื่นภายในสิ้นเดือนของเดือนกุมภาก็คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาอันนี้เฉพาะ แบบแสดงรายการที่ยื่นทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่ขยายเนี่ยเราก็จะมีล็อกด้วยล็อกล็อกเดือนด้วยนะคะก็คือตั้งแต่เดือนภาษีมกราคมถึงเดือนภาษีพฤษภาคมนะคะพูดง่ายๆก็คือในการสิ้นสุดมันก็จะเหมือน แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีหักหน้าที่จ่ายที่บอกเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าเราจะกำหนดไว้ก็คือสิ้นสุดของการยื่นแบบในแต่ละเดือนในแต่ละปีภาษีก็คือภายใน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะอันนี้ต้องเน้นย้ำนะคะว่าเฉพาะการยื่นแบบแสดงรายการทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแต่ถ้ายื่นแบบด้วยกระดาษนะคะ walk in เข้าไปที่สรรพากรอำเภอกำหนดเวลายังเป็นเช่นเดิมนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องจ่ายภาษีนะคะ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราค่ะ สรุปได้ว่าก็คือทุกกลุ่มนะคะ สามารถที่จะยื่นเวลาได้เมื่อเราชำระผ่านทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเรา walk in เข้ามายื่น paper นี่คือคุณไม่ได้รับสิทธินั้นนะคะ ค่ะหัวหน้าค่ะอยากให้หัวหน้าทิ้งท้ายฝากอะไรให้กับท่านผู้เสียภาษีทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะสำหรับในช่วงนี้เนื่องจากว่าเราก็อยู่ในมาตรการของการ ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็อยากจะฝากว่านะคะในนามในส่วนของสรรพากรแล้วนะคะก็มีส่วนไหนที่จะช่วยช่วยเหลือตามมาตรการนี้ก็ขออยากจะบอกว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยการยื่นแบบเสียภาษีทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะท่านจะได้รับสิทธิ์ขยายเวลาการยื่นแบบนะคะ
การจ่ายภาษีนะคะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนค่ะ เราร่วมใจกันจ่ายภาษีนะคะ เพื่อที่จะนำเงินนั้นนะคะ ไปพัฒนาประเทศของเราให้มีความเจริญยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ